바람에 귀 기울이면 마음속 이야기도 들을 수 있어요. 가령, 네? 꼭 안아주고 싶으세요? 누굴?
เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆ Counterside ทุกคนนะครับสำหรับของมันต้องมีในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวละคร heal คนนี้นะครับพูดได้เลยว่าเป็นตัวละคร heal ที่ heal ได้ดีที่สุดในเกมนะครับผมแถมน้องเนี่ยก็ยังมี debuff และมี buff อีกมากมายนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันนะครับผมจะบอกว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่คนรักเยอะมากนะครับหมายถึงว่าใครๆก็อยากได้น้องเข้าทีมนะครับบางทีเนี่ยเราจะต้องแบบเกมหนึ่งจะต้องแยก2ทีม3ทีมนะครับเรียกได้ว่ามีแต่คนดึงตัวน้องไปทั้งนั้นนะครับ Chinatsu มาอยู่ทีมนี้ที Chinatsu มาอยู่ทีมนี้ทีนะครับอ้อเหมือนเดิมนะครับในระหว่างบันทึกเสียงข้างบ้านกำลังก่อสร้างอยู่อาจจะมีเสียงรบกวนเข้าต้องขออภัยล่วงหน้าเป็นอย่างสูงนะครับผมไม่สามารถที่จะตัดมันออกได้จริงๆอย่างที่บอกนะครับว่าตัวละคร Chinatsu ตอนนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ฮิวดีที่สุดในเกมเลยนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆที่มาเล่นใหม่เนี่ยอาจจะงงนะครับฮะตัวละครนี้มีด้วยเหรอผมจะให้ดูนะครับนี่คือตัวละครที่ Rearm มาแล้วนะครับซึ่งร่างเดิมของเธอจะเป็นร่างนี้ครับผม อันนี้คือร่างธรรมดานะครับแต่ถ้าเรา Rearm ตัวละครมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นร่างนี้นะครับและ skill จะถูกอัปเกรดทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้ว่า Rearm ทำยังไงนะครับเพิ่งมาเล่นเกมนี้ใหม่ให้เข้าไปที่ lab นะครับ แล้วก็เข้าไปที่หัวข้อ Rearm นะครับ ระบบ Rearm เป็นเหมือนกับการจุติใหม่นะครับจะทำให้ตัวละครเก่งขึ้นและ skill อัปเกรดมากขึ้นเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับซึ่ง Chinatsu ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนั่นเองนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบาย skill ก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวละคร Rearm นะครับจะมีความสามารถพิเศษก็คือ Leader Skill คือถ้าหากว่าเราตั้งให้เขาเป็นหัวหน้านะครับเราจะได้ความสามารถพิเศษซึ่งในกรณีของ Chinatsu เนี่ยถ้าหากว่าคุณให้ Chinatsu เป็นหัวหน้านะครับ จะทำให้ลด damage ที่ได้รับลง 3% นะครับถ้าสมาชิกร่วมทีมยืนใกล้กับดอกบัวของ Chinatsu นั่นเองนะครับซึ่งจะสามารถอัปเกรดได้อีกนะครับผมเป็นบวก3บวก3บวก6นะครับก็คือได้เท่าไหร่ลองบวกกันดูนะครับถ้าอัพ skill นี้ถึง level 5นะครับจะทำให้ศัตรูเวลายืนอยู่ใกล้กับดอกบัว จะโดนลดผล defense ลง 10% นั่นเองนะครับแค่ passive ก็โคตรจะมีประโยชน์แล้วนะครับจังหวะนี้ <laughs> สำหรับ skill basic skill ก็ไม่มีอะไรนะครับโจมตีธรรมดามาดูที่ skill passive กันนะครับผมเมื่อใดก็ตามที่ Chinatsu ลงสนามนะครับเธอจะมอบ buff ลด damage ให้เพื่อนนะครับผม 15% เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับก็คือถ้าหากว่าคุณลง Chinatsu ถูกจังหวะเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆโดนลด damage ที่ได้รับลงนะครับผม 15% เลยทีเดียวนะครับหลายๆสถานการณ์เนี่ยอย่างเช่นบอสจะล้างฉากหรือว่าศัตรูฝั่งตรงข้ามจะ ulti ใน PVP นะครับถ้าหากว่าเราลง Chinatsu ไปถูกจังหวะเนี่ยจะทำให้ทั้งทีมลด damage ลงอย่างมากเลยนั่นเองนะครับผมและถ้าเกิดว่ามีศัตรูที่โดน Chinatsu โจมตีโดนและเขาตายนะครับศัตรูตัวที่ตายจะกลายร่างเป็น ดอกบัวขึ้นมาซึ่งดอกบัวนะครับผมจะอยู่ 20 วินาทีและเพื่อนที่อยู่ใกล้ดอกบัวจะได้รับการ heal 1.25% ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งจะสามารถ stack ได้อยู่ที่ 2%ก็คือ 1.25 คูณ 2 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะไม่เล่าแล้วกันนะว่ามันสามารถสร้างได้สูงสุดเท่าไหร่ เพราะเวลาไปเล่นในเกมเนี่ยเราไม่ได้สนใจอยู่ละ ถ้าเราอัพ skill นี้ขึ้น level 5นะครับ ตอนที่ชินัสึลงสนามเนี่ย buff ลด damage 15%จะเปลี่ยนเป็น 25%แทนนั่นเองนะครับ โคตรเยอะเลยโอเค ถ้าเราอัพขึ้น level 10 ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ เพิ่มค่าหลบหลีกให้กับชินัสึมาที่ Special Skill นะครับ ชินัสึจะ heal ไปข้างหน้า โดยที่จะ heal เพื่อน 15%และจะ heal ให้ตัวเอง 7.5%นะครับทำ damage ด้วยเล็กน้อยนะครับผม ถ้าเราอัพ skill นี้ขึ้น level 5นะครับ จะทำให้ heal เพื่อน 25%แทน 15%นะครับ ถ้าเราอัพ skill นี้ขึ้น level 10นะครับ จะเพิ่มผลกัน stun นะครับ ให้กับ Defender และ Striker เป็นเวลา 8 วินาทีนั่นเองนะครับ และ skill ulti นะครับผมชินัสึจะ heal ทุกคน 30%นะครับผม และจะ heal ให้ตัวเองอยู่ที่ 15%และในขณะที่ใช้ ulti นะครับ เธอจะเปิดดอกบัวด้วยนะครับ ซึ่งดอกบัวไหนที่เคยเปิดไปแล้วหมดระยะไปแล้ว ก็จะถูกเปิดกลับมานะครับ หรือดอกบัวไหนที่เปิดไปก่อนหน้านี้ก็จะ reset cooldown ทันทีนั่นเองนะครับ แล้วก็จะสร้างดอกบัวพิเศษใกล้เธออีกด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็คือ ulti heal เพื่อน heal ตัวเอง และเปิดดอกบัวจำง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเราอัพ skill นี้ขึ้น level 5นะครับ เวลาชินัสึ ulti เนี่ยจะบวก ATK ให้กับสมาชิกทุกคนยกเว้นตัวเอง 30%นะครับ นอกจากมี heal แล้วยังบวก damage ให้ด้วยนะครับ และถ้าเราอัพ skill นี้ขึ้น level 10นะครับ จะให้ defense 15%ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็คือตอนที่ ulti เนี่ยจะให้พลังโจมตีและให้ค่า defense กับเพื่อนด้วย คือแบบ buff ชินัสึมันเยอะมาก เยอะจนถึงขั้นที่แบบถ้าให้ผมจำอะผมจำไม่ได้นะครับ ต้องมาอ่านเอานะครับ ถึงจะจำได้ว่ามี buff อะไรบ้าง นี่นะครับผมตัว support ระดับ 3S ก็คือของมันต้องมีจริง ๆ เลยนะครับ มาพูดถึงของที่ใส่นะครับ ชินัสึจะใส่เป็นของ cooldown นะครับผมเพราะว่าตัว support เนี่ยต้องการวน skill ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ยิ่งวน skill ไวเท่าไหร่ก็ยิ่ง heal ได้บ่อยเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นของที่ใส่จะเป็นของ cooldown นะครับ แต่ว่าของ cooldown ที่ชินัสึใส่เนี่ยจะเป็นของสายป้องกันนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเราควรใส่เป็นเซต Swift นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน โอเคเซต Swift นะครับ จริง ๆ แล้วเราควรใส่เป็นเซตนี้นะครับผมเหตุผลเพราะว่าเซต Swift เราสามารถทำออฟลองที่ 1 เป็น haste ได้ Latent Ability หรือว่ารังผึ้งเราสามารถอัพ haste ได้ และออฟลองที่ 2 เราสามารถใส่ Anti Ground Damage Resist ได้สำหรับผมผมรู้สึกว่าเซต Swift ทำให้ชินัสึเนี่ยมันเป็นอะไรที่เร่ง haste แล้วก็ทำให้ตัวละครมีความถึกระดับหนึ่งนะครับ ก็คือ สามารถที่จะยืนในสนามได้สบายแล้วก็วน skill ไวนะครับ แต่ว่าเซต Swift เนี่ยมันฟาร์มค่อนข้างยากนะครับ ถ้าหากว่าหา choice ที่ง่ายขึ้นมานะครับ ผมแนะนำ Inhibitor หรือว่าบอสหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ เซตนี้ก็โอเคนะครับ ออปรองที่สำคัญก็คือ Anti Ground Damage Resist นะครับ ก็คือเอาไว้ลด damage ส่วนออปรองที่1เนี่ยก็คงจะต้องเลือกเป็น Anti Counter Damage Resist นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเลือกเป็นอย่างอื่นได้นะ ถ้าเราเล่นอันนี้ ส่วน Latent Ability หรือว่าออปรองนะครับ ก็ Haste นั่นเองนะครับผม แต่ว่าอันนี้คือพูดตามตรงคือของที่ผมใส่เนี่ยมันยังไม่ได้จริงจังกับมันมากนะครับ เพราะว่าตัวละคร support ผมไม่ได้แบบอัดของโหดอะไรมากขนาดนั้นนะครับ เอาแค่พอเล่นได้ก็พอแล้ว ก็จะแนะนำเป็นเซต Inhibitor นะครับผม เป็นออปรองที่สำคัญคือ Anti Ground Damage Resist นั่นเองนะครับผม แค่นี้ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ ก็คือ เป็นเซต Inhibitor Cooldown Anti Ground Damage Resist นะครับ หรือถ้าหากว่าเพื่อนๆมีเซต Mage นะครับ และอยากให้น้องวน skill ไวๆเนี่ย ก็ใส่เป็น Mage Cooldown แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าความถึกก็จะน้อยลงไปนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะได้มาก็คือน้องจะ skill บ่อยมากเลยนั่นเองก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับสำหรับตัวละคร Chinatsu Rearm นะครับที่ผมบอกว่าเป็นตัวละคร heal ที่ดีมากดีที่สุดในเกม เพราะว่าเป็นตัวละคร heal ที่ไปได้ทุกคอนเทนต์แบบของจริงนะครับ ถ้าหากว่าในสัปดาห์ไหนใน PVP น้องไม่โดนแบนนะครับ คุณก็สามารถเอาไป heal ได้เลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ heal แรงมากโกงมากนะครับ buff มหาศาล หรือว่าเลือกลงถูกจังหวะเนี่ยก็จะทำให้กันตายได้เลยนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนน้องลงสนามเนี่ยจะลด damage ให้กับเพื่อนทุกคน 25% อย่างที่บอกนะครับ แน่นอนว่าในโหมด PVE นะครับก็สบายเลยนะครับ เราสามารถเอาน้องไปเล่นได้ สามารถแบบเอาไปแบกได้เลย คือแบบเอาไปได้ทุกทีมจริง ๆ เลยนะครับผมลง PVE นี่ก็สบายนะครับฮิวกันเพลินๆเลย ซึ่ง Chinatsu เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถลงบอสได้ทุกตัวนะครับผมตัวละคร Chinatsu จะมีระยะการโจมตีค่อนข้างไกลนะครับ อย่างเวลาไปลงบอสเนี่ย น้องจะยืนพ้นระยะทุบของบอสนะครับ อย่างบอส britra เนี่ยก็จะทุบน้องไม่ถึงด้วยนั่นเองนะครับ จึงทำให้เป็นตัว heal ที่สามารถลงได้ทุกตัวอย่างแท้จริงเลยนั่นเองนะครับ มาสรุปกันนะครับว่าทำไมคุณถึงต้องมีตัวละครตัวนี้ ต้องให้ผมพูดอีกหรอครับ <laughs> อวยมาขนาดนี้นะครับผมทั้งคลิปเลย ผมแทบจะไม่พูดถึงข้อเสียของตัวละครตัวนี้ ซึ่งมันไม่มีเลยนะครับ ข้อเสียของตัวละครตัวนี้นี่คือไม่มีจริง ๆ นะครับ คอร์สก็แค่ 3 ประสิทธิภาพก็ระดับคับแก้วนะครับ ถ้าหากว่าเราเอาไปคู่กับยังฮาริมเนี่ยก็คือยังฮาริมเร่ง haste ให้ Chinatsu heal ให้นะครับโอ้โห บอกได้เลยว่าทีมเราจะเก่งมากเลยนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะมาแบบสั้นๆนะครับ เอาตัวละครมาป้ายยาเพื่อนๆนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหาตัวละคร heal ที่พร้อมจะแบกคุณไปยัน end game นะครับ Nanahara Chinatsu เป็น choice ที่ดีที่สุดแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าตัวละคร heal ตัวอื่นไม่ดีนะครับ แต่ถ้าพูดถึง top tier เรื่องการ support และการ heal เนี่ยอัพ Nanahara Chinatsu Rearm ไว้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ของมันต้องมีในคลิปหน้าจะพูดถึงตัวอะไรก็กด Subscribe กดไลค์ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าหากว่ากดไลค์เยอะๆเนี่ยคลิปใหม่จะได้ออกเร็วๆนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
니
바락이라도 해보라고.
이 세계는
어설퍼도 이
마지막까지 대원들이 대기 중입니다.
시간이 없. 가슴 떨려라.